ซิ่งรถน่ะเบื่อแล้ว แล้วซิ่งเครื่องบินน่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะ landing ตอนไหน ตอนนี้นะครับแอดแมวก็ไม่ยังสามารถเข้าได้เลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าบ่มีเงินเร็ว <laughs> คือเข้าไปหลายเกมมากครับ ตอนนี้ก็อาจจะต้องแบบปั่นตังนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะไปลงเกมใหม่นะ ตอนนี้ผมก็ดูเกมนี้อยู่ของเกมค่าย WAX นะครับ เชน WAX คือเกมนี้เนี่ยมีคนส่งมานะครับ ให้ทางแอดเนี่ยได้ทำการรีวิวครับกับเกม Golden Cage นะครับ เป็นเกมแนว Fighter to Earn นะครับ เน้นการต่อสู้ต่อยผกผะผกผะอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็มีวิดีโอให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เฮ้ย อย่าพึ่งสิครับ อุ้ย คุณผู้ชมใจเย็นๆ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า วันหนึ่งผมได้นอนสังกะตายอยู่ในสำนักงานเงาๆ นาฬิกาก็ปลุกผม เฮ้ย นี่มันแค่7 โมงเองนะ จะรีบไปไหนเนี่ย โอ้โห คนเราต้องนอน 12 ชั่วโมง เพื่อที่จะวอร์มร่างกายแล้วไปต่อสู้ต่อ แล้วก็มีเสียงดนตรีเกิดขึ้น เฮ้ย เพื่อน มันถึงเวลาแล้วนะเว้ย จะต้องไปต่อสู้แล้ว เอาไม่ใช่ นี่มันตัวเรานี่หว่า <laughs> ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่เราจะต้องต่อสู้ เฮ้ย เอาเลย หลังจากนั้นผมก็ได้เดินเข้าสังเวียน และตัดสินใจว่า วันนี้ผมจะโกยตังค์เฮ้ย เตะต่อยเป็นไงล่ะครับ มีใครกล้าฮือกับผมอีกไหม และหลังจากนั้นก็ได้มีแมวมองทำให้ชีวิตของผมนั้นได้เปลี่ยนไป แล้วแต่วันนั้นชีวิตของฉันก็ได้เปลี่ยนไป จะตอนนั้นตอนนี้ตอนไหนไม่รู้ช่างมันเถอะ <laughs> เอ้ย เอาละครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปไตเติลนะครับ และนี่คือทีมพัฒนาที่เขาวาดรูปผมนะครับ เป็นไงครับ โอ้โหวาดสล่อเลยใช่ไหมล่ะครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ว่าตัวเกมมีอะไรอีกนะ ตัวเกมนะครับ ก็จะมีเรื่องของตัวนักต่อสู้นะครับต่างๆนี่ครับ ก็พระเอกก็คือคนนี้นะครับ ผมจองคนนี้แล้วกันพระเอกได้ไหมมันก็จะมีคำอธิบายอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคำอธิบายคร่าวๆกันนะ โอเค มันต้องแปลด้วยอย่างนี้แล้วกันปั๊บมาเห็นไหมครับ อ๋อ อันนี้ก็อธิบายนะครับ เหมือนกับว่าเป็นประวัติของเขาว่าเป็นยังไงนะครับ คนนี้เป็นแฮกเกอร์เลยนะ เป็นแรปเปอร์โอเค ก็เจ๋งนะ คนนี้เจ๋งอยู่ เฮ้ย คนนี้ดูดีว่ะ เท่เลยอ่ะ คนนี้ดูดีดูดิโห น่าจะแบบดูเก่งอ่ะ แล้วก็มีเรื่องของเพลงครับ เราสามารถฟังเพลงได้ อ่ะ เดี๋ยวลองมา test กัน test ได้ไหมอ๋อ ยังไม่ได้ โอ้ เกมนี้น่าจะมีเพลงที่แบบเพราะๆเวลาต่อสู้ครับ แล้วก็สามารถที่จะเล่นผ่านจอยเกมได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเกมนี้น่าจะเป็นแบบว่าแนว Play to Earn แบบ Fighting แหละ แต่ว่าหมายถึงว่าเข้าไปเล่นแบบเหมือน Fighting อ่ะ เหมือนเกมStreet Fighter อะไรพวกนี้ครับ ถ้ามีจอยด้วยนะ อย่างเงี้ย ผมว่าน่าจะแบบเป็นแนวบังคับแบบ Street Fighter เข้าไปแล้วต่อสู้โผล่ผ่าโผล่ผ่าแล้วไม่รู้ว่าแน่ใจว่ามีแนวฟาร์มด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เอ้ย มีฟาร์มไหมเอ่ย รู้สึกว่าจะเป็นการ์ดนะครับเนี่ย เป็นการ์ด แล้วก็มาเปิดสุ่มตรงนี้ได้ มีแพ็คอยู่ 15 เหรียญ 30 เหรียญ 60 เหรียญ ผมว่า 60 เหรียญก็โอเคแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากอันแรกนะครับ อันนี้แนะนำโครงการกรกฎาคมนะครับ มีโปรโมชั่นชุดแรกเริ่มขายนะครับ สิงหา เปิดตัวโทเค็นตัวละครใหม่ โอเค แล้วแพ็ค2อ่ะ มาต่อครับ เดี๋ยวเรามาดูแพ็ค2กันนะครับ ทำไมไม่ขึ้นเอ่ย ไม่ขึ้นก็ต้องแปลงอย่างนี้ก่อน เกมเวอร์ชัน อัลฟานะครับ ขายอาคารตัวละคร แล้วก็มีตัวละครเวอร์ชันเต็มตัวละคร รู้สึกว่าจะเป็นการขายกล่องนะครับ เยอะเลย เพราะว่าเกมนี้มันเน้นตัว NFT ต่อสู้อยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็จะมีการขึ้นนะครับ ในปีหน้าเนี่ย ขึ้นเป็น 3D ต่างๆนะครับผม แล้วก็เป็นเวอร์ชันเต็มของเกม ก็เกมนี้นะครับ จะเล่นได้เนี่ย ก็ต้องรอนะครับ ประมาณปีหน้าเลยนะ ถึงจะได้เล่นจริง แต่ว่ามันก็มีการเปิดขายแพ็คต่างๆนะครับ ที่เราสามารถนำมาเก็บก่อนได้นะครับ ก็ดีนะ ผมว่าโอเคอยู่นะ ใช่ โอเคอยู่ Road Map วันนี้ Road Map ผ่านไปแล้ว แล้วก็ในส่วนของเดี๋ยวเรามาดูส่วนนี้นะครับ อันนี้ต้องผ่าน Chain WAX นะครับ ผ่าน Chain WAX แล้วก็มีอยู่2ภาษา นี่ภาษาอังกฤษ ในส่วนของการ์ด เดี๋ยวเรามาดูการ์ดนะครับ ตัวการ์ดเอามาขุดนะครับ ก็สามารถเอามาขุดได้ จะเป็นการเหมือน staking แล้วก็ขุด จะมีแรงขุดอยู่นะครับ ซึ่งอันนี้เขาบอกแรงขุดอยู่เนี่ย อยู่ที่ 0.44 นะครับ GCM ต่อวันนะครับ แปลว่าจะได้เหรียญเนี่ยประมาณนี้ครับ แต่ละเหรียญเนี่ย รู้สึกว่ามันจะได้พอๆกันหมดเลยนะครับ เนี่ย ได้พอๆกันหมดเลย ถ้าเกิดว่าใครอยากซื้อเหรียญนะครับ เอ้ย นี่ไง ถ้าเกิดใครอยากซื้อตัวการ์ดนะครับ ก็ต้องไปทำการซื้อในตลาดนี่ครับ เอาไม่ใช่คริปโตไมล์วะ คริปโตไมล์ไปจากไหนเนี่ย เดี๋ยวกดใหม่ครับ นี่ครับ ต้องไปตลาดนี้เลยครับ นี่อะตอมครับ Atomic Hash อ่ะ เราก็สามารถเข้ามาซื้อได้นะครับ ซึ่งเขานะครับจะมีขายนะ ตามราคานี้เลยครับ เราสามารถซื้อได้โดยการแลกเหรียญนะครับ เป็น WAX Chain ก่อนนะ เราต้องเข้าที่ WAX Chain แล้วก็แลกเหรียญนะครับ เพื่อมาทำการซื้อนะครับ ในตลาดนี้นะ แล้วเราก็จะได้ drop เป็นเหรียญนี้ครับ เหรียญ GCM นะ อันนี้จะเป็นฝั่งของการ staking นะครับผม staking นี่ staking ตรงนี้ได้ ตอนนี้ผมยังกดไม่ได้นะครับ ยังกดไม่ได้ อันนี้มีอันนี้เป็นฝั่งของ staking ใช่ไหมมันก็จะมีบอกอยู่นี่ โอ้โห คนนี้ โอ้โห โอ้โห แม่เจ้า 1,000 ต่อวันนะโซ โอ้โห เจ๋งเจ๋ง สุดสุดจริง โอ้โห stake ได้ไงวะ โอ้โห วันละพัน สุด จริงๆผมก็อยากเหมือนกันนะ แต่ไม่เอาอ่ะ คือผมว่าถ้าจะ stake ได้ขนาดนี้ต้องมีทุนอ่ะ ทุนมากอ่ะ ไม่ใช่ทุนน้อยนะ มากมาก คือดูดิ ใบหนึ่งอ่ะได้เท่าไหร่ เดี๋ยวผมดูนะ สูงสุดมันจะมีเป็น 10-20 ไหม น่าจะถึงนะ แล้วใบหนึ่งมันเท่าไหร่อ่ะ โอ้โห 10 10 นะ คือคนต้องเปิดหรือว่าต้องเหมาได้อ่ะ โอ้โห นี่คือการ์ดไม่ใช่เล่นๆนะ ถ้าบอกว่าเอาใบเนี้ย คือแบบ สุดจริง สุดจริง คือการ์ดธรรมดานี่ต้องมีแบบเป็นร้อยอ่ะ ถึงจะได้ระดับพันอ่ะ ต้องมีบัตร เอ้ย ต้องมีใบนี้กี่อ่ะ โอ้เป็นพันนะ โอ้ต้องมีเยอะมากอ่ะ พันกว่า GCD GCM นะครับ ต่อวันเนี่ยต้องเยอะมากๆเลยนะครับ ที่จะได้ โอ้โห ผมว่าสุดๆจริงๆ โอเคครับ เกมนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะ เอาไว้คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะมีเกมอะไรมาเกาๆนะครับ เดี๋ยวผมตอนนี้เนี่ยกำลังดูเกมใหม่อยู่นะครับ ซึ่งมีเกมเยอะมากเลย แล้วก็กำลังมองๆอยู่ครับว่าจะเข้าเกมไหนดี แต่ว่า Chain WAX เนี่ยผมยังคิดอยู่นะครับ เพราะว่า รู้สึกว่า Chain WAX เนี่ยมันจะต้องผ่านตัว wallet ของ Chain WAX นะครับ ซึ่ง ถ้าแบ่งพอร์ตนะครับ สมมติว่าถ้าผมมีพอร์ตเริ่มเยอะแล้วเนี่ย ผมว่าก็แบ่งพอร์ตมาลงChain WAX ได้นะครับ สมมติว่าคนมีแบบสักล้านหนึ่งอะไรเงี้ย ก็แบ่งมาอย่างละครึ่งๆก็ได้นะครับ แต่ผมมียังไม่ถึงไง ผมมีแค่แสนกว่าเองครับ 200,000 จะ 200,000 นะ ก็แบ่งไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าจมอยู่ในเกม Crypto Car กับ Bomb แล้วก็ Crypto Mine นะครับ แล้วก็มีโจโจ้ด้วยนะ ประมาณนี้ครับผม แต่ว่าเดี๋ยวผมจะดูเกมใหม่ๆนะครับ ที่ ออกมาแล้วก็เป็นแนว Click to Earn อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าหลังๆก็เริ่มเห็นแต่ Pay to Earn เยอะมากๆเลยนะครับ แต่ว่าถ้ามีเกมอะไรเนี่ย เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตอีกนะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ